ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีก็มีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมมากมายเนาะ อย่างวันนี้เราก็จะมาแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่อยู่ที่อำเภอไทรโยคเนาะ นั่นก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ น้ำตกไทรโยคก็จะแบ่งออกเป็น 2 อันนะครับ คือน้ำตกไทรโยคใหญ่กับน้ำตกไทรโยคน้อย แต่วันนี้เราจะมารีวิวท่องเที่ยวที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ก็อย่างวันนี้ที่มาก็จะเป็นวันอาทิตย์ ก็มีผู้คนที่มาท่องเที่ยวมากมายนะครับ ก็สังเกตภาพนะครับ ภาพที่เก็บบรรยากาศและก็เก็บภาพนิ่งที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของทางขึ้นเดินไปที่น้ำตกนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อยจะเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่ไหลจากที่สูง และก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ทางที่น้ำตกตกลงมาจนถึงชั้นล่างเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยู่ที่อำเภอไทรโยคหรืออยู่ที่ต่างๆ ก็ชอบนิยมมาตั้งแคมปิ้ง นั่งกินข้าวกับลูกให้ลูกเล่นน้ำตื้นๆนะครับ ก็น้ำตกเป็นน้ำตกสายไม่ค่อยลึกมากไม่น่ากลัวเนาะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่แต่ไม่ลึกมีน้ำไหลตลอดทั้งปีให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศ แต่ช่วงที่น้ำตกสวยที่สุดก็เป็นช่วงนี้นะครับ คือน้ำตกเยอะที่สุดน้ำตกไหลมากน้ำตกไหลแรงพอเป็นช่วงที่ฝนตกน้ำกักเก็บไว้เต็มที่พุ่งไหลออกมาจะสังเกตบรรยากาศนะครับ ว่าน้ำตกโอ้โหเป็นน้ำตกแผ่นใหญ่มาก สวยอลังการมีคนมาถ่ายรูปเต็มไปหมดนะครับ เพราะเป็นน้ำตกที่ตกจากที่สูงเป็นแผ่นน้ำตกไม่แรงมากให้ทุกคนได้มาอยากให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวนะครับสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวที่น้ำตกไทรโยคน้อยก็สามารถมาได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำตกสวยที่สุดก็อยากแนะนำให้ทุกคนมาท่องเที่ยวนะครับ ก็บัตรเข้าชมหรือบัตรเข้ามาท่องเที่ยวในไทรโยคน้อยก็ 40 บาทนะครับ สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งถ้ำและก็เป็นน้ำตกไทรโยคน้อยไทรโยคใหญ่นะครับก็วันนี้ผมก็มาขอเดินเก็บบรรยากาศทั่วๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ